สวัสดีครับผมบีฟซีเรียนะครับจากเพจ beebwadeecrypto ก็ มาเจอกันใน EP 2 ในเรื่องของการวิเคราะห์กราฟนะครับ วันนี้วันที่ 8 ธันวาคมนะครับพุทธศักราช 2022 นะก็ EP แรกก็วิเคราะห์ในส่วนของตัว บิตคอยไปแล้ว ดอลลาร์แล้วก็ทองคำนะครับมีแถมในส่วนของตัว 1 inch กับ ADA ไปด้วยในคลิปแรกนะครับอ่ะเดี๋ยวอันเนี้ยผมนั่ง ไล่ดูกราฟแล้วก็คัดเหรียญมานะเป็นเหรียญที่น่าสนใจแล้วกันนะครับสำหรับผมนะ ก็คือเหรียญที่ราคาย่อลงมาที่ แนวรับสำคัญสำคัญแล้วกันก็คัดมาได้ประมาณสัก10กว่าเหรียญ นะส่วนเหรียญอื่นที่ผมไม่ได้พูดถึงเนี่ยคือผมมองว่ามันยังไม่ได้ลงมาในโซนแนวรับที่ มีนัยยะอะไรนะครับหรือว่ายังไม่ถึงแนวรับที่สำคัญแล้วกันนะครับผมก็เลยจะไม่พูดถึงอันนี้เหรียญที่ผมคัดมาแล้วเนี่ยประมาณสัก10กว่าเหรียญ นะครับเดี๋ยวจะมาพูดกันว่าแนวรับสำคัญสำคัญมีอยู่ตรงไหนบ้างควรไปรอตรงไหนบ้างนะครับสำหรับ EP 2 ตรงนี้อ่ะเหรียญแรก ALGO ครับ นะอ่ะ ตัว ALGO เองเนี่ยต้องบอกว่า หลังจากที่พอเริ่มบอลโลกเท่านั้นแหละครับเทกันยับเลยเห็นไหมนะครับเหรียญบอลที่เกี่ยวกับบอลโลกก็มี2เหรียญนะ ALGO กับCHZ นะเทพร้อมกันเลยเทเหมือนกันด้วยนะครับมันเป็น sell on fact ค่อนข้าง 100% แหละ นะครับตัว ALGO เองเนี่ยต้องบอกว่า RSI ลงมาอยู่ในโซน oversold แล้วนะครับผมมองว่าแถวๆนี้ 7.6 เนี่ย จริงๆมันใกล้กับแนวต้านแถวๆตรงนี้มากเกินไปนะครับผมมองว่า ผมมองรอแถวๆสัก7บาทถ้าราคาลงมา7บาทผมว่าน่า buy หรือราคาเริ่มมีการกลับตัวขึ้นไปแบบนี้ นะครับมีการกลับตัวขึ้นไปแบบนี้ แล้วย่อลงมาแบบนี้โอเคคุณเอา buy ตรงนี้ดีกว่าสำหรับผมนะเพราะตอนนี้มันใกล้แนวต้านมากเกินไปแต่ RSI อยู่ในโซน oversold แล้ว นะครับ RSI อยู่ในโซน oversold แล้วเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่จะมีแรงซื้อเข้ามาและมีโอกาสที่จะกลับตัวได้สำหรับตัว ALGO นะครับ7บาทรอดูหรือว่าถ้ามันเบรกขึ้นไปได้แล้วย่อลงมาไม่หลุด 7.98 หรือว่า8บาทเนี่ยรับได้นะครับ1ไม้ เหรียญที่2ก็คือ BAND นั่งคัดมาแล้วนะครับจะได้ง่ายกัน นะครับผมจะได้เปิดกราฟให้ดูเลย อ่ะตัว BAND เองนะจะเห็นได้เลยว่าตัว BAND เนี่ยเล่นกับเส้นค่าเฉลี่ยชัดเจนนะครับ EMA 200เนี่ยเห็นไหมครับ เล่นกับเส้นค่าเฉลี่ยครับ ตัวนี้ เห็นปะ ปรับตัวขึ้น ย่อลงมาชุดนี้ปรับตัวขึ้นย่อลงมาเห็นไหมครับเส้นค่าเฉลี่ยรับได้ปรับตัวขึ้นชนแนวต้านชนแนวต้าน เล่นง่ายครับในส่วนของตัว BAND เองถ้าคนรู้ channel นะถ้าคนมองออกอาจจะเล่นง่ายเลย set up กราฟตัวนี้ ตอนนี้ราคาปรับลงมาเห็นไหมครับ วิ่งอยู่ใน channel สุดท้ายมันเบรกขึ้นไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสนะ ที่จะย่อลงมาแถวๆ71 บาทได้ นะครับ71 บาทตอนนี้น่าสนใจถ้าย่อลงมานะครับผมมองว่าน่าเก็บหนึ่งไม้สำหรับคนไม่มีของนะจริงๆกับคนมีของที่เก็บมาแถวๆเส้นค่าเฉลี่ยควร take profit 75เลยนะกำไรนี้ประมาณสัก 10% เลยนะถือแป๊บเดียวเอง นะใครไม่มีของ71ลองดูนะครับถ้าหลุด71มาเจอกัน 66.75 หรือ67 บาทแถวๆแนวรับ 61.8% ที่โบนัสซี่เลยสำหรับตัว BAND อ่ะไปต่อ นะครับ BNB กันบ้าง มาดู BNB กันนิดนึง นะครับเหรียญ ใหญ่อันดับ 3-4 รองจากตัวEthereum นะ BNB ผมมองว่าแนวรับแถวๆ 9,800 น่าสนใจนะ RSI ลงมาอยู่ ใกล้ๆโซน oversold แล้วนะครับตัว RSI เนี่ยยก low ตัว indicate ตัวกราฟเนี่ยปรับตัวลงมานะครับเริ่มสะสม bullish divergence แล้วนะ สำหรับตัว BNB ไม้แรก 9,800 ครับไม้ที่2แถว 9,000 นะครับไม้แรก 9,800 ไม้ที่2แถว 9,000 สำหรับตัว BNB นะครับตัวนี้อ่ะถัดไป CELO นะครับอ่ะตัว CELO เอง นะครับรอที่ 19.8 นะครับน่าจะเล่นอยู่เป็น rectangle นะวิ่งอยู่ใน channel แบบนี้นะครับรอแถวๆ 19.8 หนึ่งไม้ RSI ลงมาโซน oversold พอดีนะครับใครไม่มีของ 19.8 สำหรับ CELO นะครับอ่ะมาอีกเหรียญหนึ่งเหรียญบอลโลก CHZ นะครับ5 บาทน่าเก็บ มากๆสำหรับผมนะ5 บาทน่าเก็บมากๆสำหรับ CHZ ใครไม่มีของรอดูนะครับแถวๆ5 บาทสำหรับ CHZ อ่ะถัดไป DOT ครับ ตัว DOT เองเนี่ยนะไม่ได้พูดถึงกันมานานนะเหมือนเหรียญที่โลกลืมเหมือนกันแต่ผมมองว่ามันเป็นเหรียญที่น่าสนใจนะครับเพราะมันเป็นเหรียญ chain อีกหนึ่งเหรียญ181 181 182แล้วกันนะครับแนวรับ ใครจะเก็บของ 181 182สำหรับ DOT นะครับรอให้ย่อลงมาอีกสักนิดหนึ่งนะครับถ้าหลุด 181 182 เจอกัน 164 นะครับสองไม้สำหรับ DOT นะอ่ะ นะครับ DYDX นะครับ DYDX ผมมองว่าน่าสนใจนะ56 น่าเก็บ RSI อยู่ในโซน oversold แล้วราคาปรับตัวมาด้วยผมมองว่าน่าสนใจ 56 DYDX ไม้ที่ 2 45 นะ2แนวรับนะ 56 คนมีของแล้วนะครับไม้ที่ 2 ก็คือเจอกัน 45 เลย นะครับแบ่งไม้เข้าซื้อไม้9ตัวกราว อ่ะนะครับ48 แนวรับน่าสนใจนะครับ RSI ลงมา ใกล้โซน oversold แล้วผมว่ามันอาจจะลงได้อีกสักนิดนึงนะครับใครจะรับก็แถว48 หรือ 48.5 รอดูนะครับ1ไม้ไม้ถัดไปก็คือ 44 บาทถ้าจบหลุด 48 เนี่ยเจอกัน 44 บาทแน่นอนเพราะมันลงค่อนข้างลึกก็ลองดูแล้วกันจะแบ่งไม้เข้าซื้อหรือหาจุดตัดขาดทุนก็ลองวางแผนการเทรดกันดูนะครับ IMX นะเหรียญผมชอบเหมือนกันนะเหรียญนี้นะครับต้องเป็นเหรียญต้องบอกว่าเป็นเหรียญ เว็บ 3.0 ที่น่าสนใจอีกหนึ่งเหรียญ 15.3 น่าสนใจนะครับสองแนวรับเนี่ย 15.3 กับ 14.6 แต่จริงๆ 15.3 ควรมีของแล้วนะ 15.3 ควรมีของแล้วเพราะมันเป็นโซนแนวรับที่แข็งแรงและ RSI เองเนี่ย ก็ลงมาอยู่ในโซน oversold แล้วด้วยนะครับสำหรับตัว IMX น่าสนใจ อ่ะ KNC นะครับ 21.5 นะครับ 21.5 หรือ 21.6 ลองดูสักหนึ่งไม้นะครับ ต้องมองว่ามันเป็นแนวรับที่ค่อนข้างแข็งแรงนะสำหรับ KNC และเป็นแนวรับ 61.8% ฟิโบนัชชีด้วย หลุด 21.5 เจอกัน 20.3 ก็ลองดูนะครับ ถ้ามันไม่หลุด build up ตัวเองที่แนวรับตรงนี้ก็น่าเก็บ 21.5 นะครับ กับ 20.3 สำหรับ KNC นะ Link อีกเหรียญนี้น่าสนใจนะครับ 240 238 240 เก็บสักหนึ่งไม้ได้นะครับ ราคาลงมาอยู่ในโซน oversold แล้ว หลุดจากตรงนี้นะครับ เจอกัน 214 เลย ไม้แรกควรมีของแล้วนะ 238 ถึง 240 ถ้าใครยังไม่มีของนะครับสำหรับ Link NEAR เรามาดู NEAR กันนิดนึงนะครับ แนวรับ 58 นะครับ น่าสนใจนะ แนวรับ 58 เนี่ยน่าสนใจเพราะเป็นแนวรับที่เป็นโซนแนวรับที่ค่อนข้างแข็งแรงเลย ลองดูนะครับแถวๆ58 หลุด 58 เจอกัน 54 low เดิมไม่ควรหลุดเลยนะครับ 58 กับ 54 นะครับสำหรับ NEAR นะสองไม้ OP ปรับตัวลงมาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างสวยนะ ผมมองว่าRSI เนี่ยทะลุ 50 ลงมาแล้ว เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะลงมาจบรอบข้างล่างเลยนะครับ มีโอกาสที่จะลงมาจบรอบข้างล่างเลย เพราะฉะนั้นผมมองว่าราคาเนี่ย ตรงนี้มันอาจจะรับไม่อยู่นะ ผมมองว่าเจอกันแถวๆ34 สวยกว่านะครับ ก็รอดูแถวๆ34 แล้วก็ 32.5 2 ไม้สำหรับ OP SNX SNX นะครับ ไม่หลุด ผมมองว่าแบบเบรกขึ้นมาเนี่ยสวยนะครับ ก็ลองดูแถวๆสักเนี่ย 67 นะ 67 68 หนึ่งไม้เพราะมันเป็น EMA 200เนี่ยนะ ถ้าหลุดตรงนี้มาเจอกัน 65 ก็รอดู ผมมองว่าตรงนี้มันมีโอกาสเด้งนะ ย่อลงมาแล้วก็ไปต่อได้แถวๆ68 หรือ 67.5 ก็ลองดูสักหนึ่งไม้สำหรับ SNX คนที่ไม่มีของ อ่ะ อีกเหรียญหนึ่ง ZIL นะครับ ตรงนี้ 0.76 น่าเก็บหนึ่งไม้ครับ RSI ลงมาอยู่ในโซน oversold แล้วนะครับ หลุดจากนี้คือ 0.72 นะเผื่อไว้แล้วกันสักหนึ่งไม้นะครับ ไม้แรกควรเข้าได้แล้วนะครับ 0.76 เพราะ RSI ลงมาอยู่ในโซน oversold และมีแรงซื้อกลับขึ้นไปแล้วนะครับ MACD ก็บอกสัญญาณของแรงขายที่มันลดลงมีแรงซื้อเข้ามาแล้ว 0.76 ควรมีของหลุดจากนี้คือ 0.72 ที่ไม่ควรหลุดเลยสำหรับตัว ZIL นะครับ วันนี้ก็น่าจะครบถ้วนเหรียญที่คัดมาวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ